อันนี้ลงให้ชมนะครับ ไม่ได้อัปเดตลง YouTube มานานแล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับ นี่กำลังทำใหม่ครับยังไม่เสร็จนะครับ นี่จะให้ชมพ่อพันธุ์นะครับ ปล่อยผสมนะครับปล่อยกันอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ไก่เบี้ยวครับ ไก่เป็นไก่ทีมงานของพี่หยงครับ ไก่ตะทองครับ ไก่ขี้เลครับ ขาก็เบี้ยวตาก็บอด นี่ครับ <laughs> พ่อพันธุ์นะครับเอาไข่กลับไทยไวๆนี้ครับ วันที่28นี่ครับ28เดือนนี้นะครับ นี่เป็น เลือดไต้หวันนะครับ นี่ครับไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่ม8 เดือนนะครับอยู่นี่ไต้หวันนะครับนี่ มีอยู่7 ตัวนะครับ8 ตัว ยังไม่ได้เอามาโชว์อีก3 ตัวครับสวยๆครับ เดี๋ยวก็คงจะแบ่งให้พรรคพวกไปหมดแล้วครับนี่ อย่างมากก็เหลือไอ้ตัวเดียวนี่ครับผมจะเก็บไว้ทำพ่อตัวนี้ครับ กับเนี่ยครับ2 ตัว ไก่พวกนี้เกรดพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้เลี้ยงชนครับ นี่เวลาพักเขาครับ นี่นะครับเลี้ยงง่ายๆกันอย่างนี้ครับ3 ไฟแล้วครับตัวนี้ อันนี้ไก่หนุ่ม กำลังทำตัวครับ ปั๊มไล่แข็งอยู่ครับนี่ อีกตัวครับ เลี้ยงไม่เยอะครับ ออกชนแค่ครั้งละ2ครับ เนี่ยครับตัวเก่งผมครับ ตัวนี้1ไฟแล้วนะครับ1ไฟแล้ว อันนี้มาอัปเดตลง YouTube ให้ชมนะครับ อันนี้ปล่อยผสมกันอย่างนี้ครับฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เพชรแดงของพี่ยงครับเป็นไก่ตี2หน้าแปะตีจิ้มตีครับ เก่งครับตัวนี้ นี่ครับไต้หวันร้อยนะครับ ไก่พี่หยงทั้ง2 ตัวครับผมยืนพ่อครับเพื่อจะนำไข่กลับไทยนะครับ แม่พันธุ์ก็ประมาณสัก40ครับแม่พันธุ์ มีอยู่ประมาณ40 ตัวครับนี่ครับตัวอย่างครับ คู่เกิดไอ้เขียวนะครับคู่เกิดตัวนี้ครับ ชุดนี้ผมเก็บตัวเมียไว้4 ตัวครับ ดูลูกไก่ครับ นี่ให้ชมนะครับแม่เบอร์หนึ่งผมนะครับ2ตัวนี้ครับ ดูที่ปอกเขาครับ แม่เบอร์หนึ่งนะครับ นี่เป็นบิ๊กจอร์จจอมโหดครับ เทาพิฆาต3สาย ไข่ก็เริ่มได้แล้วครับ เอากลับวันที่26ครับ26พฤษภาปี66นี่ไก่หนุ่มนะครับ เปรียวจัดครับ นี่แม่ เยียนะครับ เยียนะครับ นี่ครับ ให้ชมนะครับ นี่เป็น มางอนไต้หวันนะครับไต้หวัน75ครับ นี่เป็นสายแม่เขาเป็นไก่ไซง่อนนี่นำเข้าจากเวียดนามนะครับเป็นม้าง่อนเวียดนามครับแม่เขาครับ แม่ของแม่เขาครับ แต่ทำมาหลายชั้นแล้วครับ ในอีกตัวครับ ไก่หนุ่มครับ6เดือนครับ พ่อนี่ชนะมา4ไฟครับตัวนี้ ไก่ใหญ่ครับ ไก่ใหญ่ นี่ครับ นี่ดูแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ก็ประมาณสัก40ตัวนะครับที่ปล่อยครับ ทำรังให้ครับ เพียบครับ เก็บไข่ได้วันละ 6-7 ใบครับ นี่ครับอีกชุดหนึ่งครับนี่ชุดนี้ นี่ครับ ดูครับ